ที่จังหวัดนครพนมนะคะโดยคณะกรรมการการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาได้มีการพบประชาชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจัดกิจกรรมพบปะประชาชนรับฟังปัญหาและขอเสนอแนะขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาและแก้ไขปัญหาในทุกมิติที่จังหวัดนครพนมค่ะ ที่ห้องประชุมพระธาตุพนมสันหาศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภา พบปะประชาชนนะคะกับกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้มีการจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนและหน่วยงานในพื้นที่โดยมีวาทีร้อยตรีรวยรุ่งใครบุตรนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดให้การต้อนรับคณะสมาชิกวุฒิสภานำโดยดอกเตอร์สรชาติ วิชยสุวรรณพรหมนะคะที่ปรึกษาคณะกรรมการนะคะและนายวุฒิชาติ กัลยาณมิตรนะคะประธานกรรมการพร้อมกับสมาชิกวุฒิสภาซึ่งมีนายสมหมายศรีจันทร์นายสิทธิกรธงยศนายว่อนหินดีนะคะและนายประกาศสิทธิ์พ้นสารวมถึงทางด้านนายณรงค์จิตราชและนายวิรัตหลิมสุวัฒน์ค่ะเข้าร่วมในเวทีการรับฟังความคิดเห็นอย่างใกล้ชิดเพื่อนำข้อเสนอแนะนี้ไปใส่ในการประกอบกำหนดนโยบายรวมถึงแนวทางการพัฒนาในระดับประเทศค่ะ
การประชุมเทื่อนี้ครับถือว่าเป็นเวทีสำคัญเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนและการหน่วยงานในพื้นที่ได้สะท้อนปัญหาและแนวทางแก้ไขอย่างรอบด้านโดยมีประเด็นเร่งด่วนบ่ว่าสิเป็นความล่าช้าในการก่อสร้างโครงการรถไฟรางคู่สายบ้านไผ่นครพนมถนนเชื่อมต่อระหว่างสนามบินนครพนมกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามครับ
ส่วนด้านปัญหาเศรษฐกิจและการค้าชายแดนนะคะบ่ว่าสิเป็นการผลักดันความสัมพันธ์เมืองคูแฝดระหว่างจังหวัดนครพนมและเมืองฟางเฉิงกางจังหวัดเอ่อขออภัยค่ะสาธารณรัฐประชาชนจีนการอำนวยความสะดวกด้านการส่งออกผลไม้เส้นทาง อาร์ สิบสอง และการยกระดับจุดผ่อนปลนบ้านแพงเป็นด่านถาวรตลอดจนปัญหาการเดินเรือระหว่างประเทศ
นอกจากนี้ครับยังมีการหารือเกี่ยวกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและการจัดการท้องถิ่นบ่ว่าสิเป็นเรื่องของการจัดการขยะการขาดงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นความจำเป็นในการขุดลอกหนองเครือเขาอำเภอบ้านแพงเพื่อเป็นแหล่งน้ำหลักของการเกษตรและกับประปารวมถึงปัญหาสิทธิในที่ทำกินของประชาชนในพื้นที่ป่าสงวนรวมไปถึงข้อเสนอเกี่ยวกับการยกหม้อแปลงไฟฟ้าเพื่อการเกษตรโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
ที่ประชุมนะคะก็ยังได้มีการหารือแนวทางผลักดันให้นครพนมเป็นเมืองต้นแบบเมืองคาร์บอนต่ำเพื่อรองรับร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาดที่อยู่ระหว่างการพิจารณาโดยครอบคลุมมาตรการด้านเกษตรด้านพลังงานและการจัดการของเสียซึ่งคณะกรรมการค่ะจะมีการนำข้อเสนอแนะและปัญหาทั้งเบิดเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาจังหวัดนครพนมให้เกิดผลสำฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ